ตำรวจจีนเผชิญกับการแยกดินแดนที่เป็นปัญหาอย่างรุนแรงการต่อต้านและการแยกแผ่นดินใหญ่เป็นปัญหาที่ไม่สามารถเลี่ยงไปได้แต่เมื่อมีการตั้งค่าหัวนับล้านล่าอินฟลูเอนเซอร์ไต้หวันก็เกิดความเครียดและความสงสัยใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการแยกแผ่นดินใหญ่ ในเมืองเฉวียนโจวมณฑลฟูเจียนตำรวจได้ประกาศให้เงินรางวัลสำหรับผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสพฤติกรรมผิดของสองอินฟลูเอนเซอร์ชาวไต้หวันซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ช่วยเหลือกลุ่มสนับสนุนเอกราชไต้หวันและมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมแยกแผ่นดินใหญ่ ทั้งนี้ยังถูกกล่าวหาว่าเผยแพร่ถ้อยคำแบ่งแยกและบิดเบือนนโยบายของจีน แถลงการของตำรวจเฉวียนโจวได้กล่าวถึงความเสี่ยงและความรุนแรงของการแยกแผ่นดินใหญ่และกล่าวถึงการกลั่นแกล้งคู่สมรสชาวแผ่นดินใหญ่ในไต้หวันซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีการทำหน้าที่เป็นกองกำลังอินเทอร์เน็ตช่วยพรรค ดี พี พี และกลุ่มต่อต้านจีนในสหรัฐและชาติตะวันตกรายอื่นๆตำรวจเรียกร้องให้ชาวไต้หวันร่วมมือส่งข้อมูลเพื่อสนับสนุนการดำเนินคดีซึ่งได้ตั้งเงินรางวัลเพื่อเป็นเครื่องหมายให้กับผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสพฤติกรรมผิดของได้โดยเงินรางวัลได้ตั้งค่าไว้ที่ ห้าสิบ ศูนย์ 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 สอง ห้า ศูนย์ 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 หยวนราว สองแสนห้าหมื่น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท โฆษกจากสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนได้ระบุว่าการตั้งค่าหัวนับล้านล่าอินฟลูเอนเซอร์เป็นการดำเนินการที่ชอบธรรมและจำเป็นเพื่อรับมือกับปัญหาการแยกแผ่นดินใหญ่ การแยกแผ่นดินใหญ่เป็นปัญหาที่ไม่สามารถเลี่ยงไปได้และมีผลกระทบต่อสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการตั้งค่าหัวนับล้านล่าอินฟลูเอนเซอร์นี้เป็นการดำเนินการที่น่าสนใจและเป็นการแสดงความรับผิดชอบของจีนในการรับมือกับปัญหาการแยกแผ่นดินใหญ่ ทั้งนี้ยังเป็นการเผชิญกับความคิดเห็นต่างๆและความคิดเห็นที่แตกต่างกันในการรับมือกับปัญหานี้คุณคิดว่าการดำเนินการนี้จะสามารถช่วยลดความแยกแผ่นดินใหญ่ได้หรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของจีนในการรับมือกับปัญหานี้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในการรับมือกับปะ นันหาการแยกแผ่นดินใหญ่หรือไม่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในการรับมือกับปัญหานี้หรือไม่